สวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องนี้ๆหน่อย มาคุยเรื่องผีโควิดนะ พูดตรงๆนะ ผีโควิดนี่มันทำให้ผู้คนนี่หวาดกลัวกันมากมายเลยมากมายจริงๆนะครับผม ขนาดวัดนะครับ สถานที่เงียบสงบร่มเย็นนะครับผม อดีตการที่ผ่านมานะ มียังมีผู้คนมานั่งเล่นกัน มานั่งที่วัดที่วากันทำบงทำบุญกันมั่งแต่ตอนนี้นะครับผมเงียบสงบไปหมดนะครับผมไปดูแล้วกัน เนี่ยนี่คือวัดจันทคามนะครับผม จังหวัดราชบุรีนะครับ วัดที่สวยงามนะครับ เป็นวัดที่สวยงามร่มเย็นนะครับ ก็ <coughs> ใครอยากขับรถเล่นก็ไม่ต้องไปไกลหรอกผมบอกตรงนะ เข้าวัดนั่นแหละไปเข้าวัดอะวัดมันก็ไม่มีคนอยู่หรอก ตอนนี้ไม่มีใครมาวัดหาคนมายาก ครับผม ไปนั่งที่วัดสบายใจลมเย็นๆรับอากาศธรรมชาติ จิตใจส่องใส โควิดมันคงไม่วิ่ง <coughs> มากับอากาศลอยไปตามวัดหรอก ถ้ามันมากับอากาศคงคนคงตายกันหมดแล้วล่ะ ครับผม ผมคิดอย่างนั้นนะ ความคิดของผมนะครับผม ก็ผมบอกว่าใครต้องการที่สงบร่มเย็นตอนนี้ก็ตามวัดวาอารามทุกที่นะ ผมว่าน่าจะร่มเย็นที่สุดนะครับผม ก็ผู้คนมันไม่มีไม่มีผู้คนจริงผมมานี่ไม่มีผู้คนสักคนเลยครับผม มีหมานอนอยู่สองตัวครับผม <laughs> ไอตัวดำๆกับด่างๆนอนจองศาลาเลยครับ แต่ก่อนเขาจองศาลาไม่ได้นะ คนก็จะนี่ก็เป็นริมน้ำครับผมวัดจันทคามนี่เป็นริมน้ำนะครับผมริมน้ำอากาศธรรมชาติสดชื่นมากลมพัดวิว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 เลยครับผมลมพัดสบายอากาศธรรมชาติ แม่น้ำมายืนดูแม่น้ำไปแบบธรรมชาติไปนะครับผม ผมว่าดีกว่าเราไปที่ไหนที่ไหนนะผมบอกตรงนะผมคิดว่าวัดเนี่ยดีที่สุดปลอดภัยที่สุดเพราะว่าไม่มีคนเลย ผู้คนนี่ไม่มีสักคนนะครับผม เข้ามาวัดแล้วผมก็จิตใจร่มเย็นนะผมบอกตรงนะจิตใจร่มเย็นมากมีความสุขมาก <sighs> คิดอยู่นะถ้าวัดนี้อยู่ใกล้บ้านก็คงจะดีนะแต่วัดนี้ห่างจากบ้านผมประมาณแปดกิโลผมก็เลยขี้เกียจขับรถมาเพราะนอนกลางวันครับผมพักผ่อนไม่ค่อยมีเวลาถ้ามีเวลาก็จะมาทุกวันนะครับผมมานั่งพักผ่อนหย่อนใจดูบรรยากาศดูสายน้ำไหลไปพัดไปก็ไปตามมันตามกาลเวลาแล้วครับคนเราก็เหมือนกันนะครับผมอยู่ได้ก็อยู่ได้ตามตามกาลเวลาแหละครับก็มีพัดพรากมีจากกันไม่มีสิ่งใดที่แน่นอนไม่มีอะไรที่แน่นอนสิ่งที่แน่นอนก็คือความตายนะครับผมทุกคนจะต้องเจอครับผมไม่มีใครหนีมันพ้นสักคนนะครับผมครับผมเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันของแน่นอนทุกคนต้องเจอไม่เจอมันไม่มีครับผม ก็ดูสายน้ำดูผักตบชวานะลอยไปลอยทวนน้ำหรือว่าลอยตามน้ำไป น้ำมันไหลตรงไหนมันก็ไปทางนั้นน้ำไหลขึ้นมันก็ไปน้ำไหลลงมันก็ลงกันนั่นนะมันก็เหมือนกันนะครับผมชีวิตคนเราก็มีขึ้นมีลงเหมือนกันแหละครับผม อย่าไปคิดอะไรเยอะแยะมันเลยครับผม ถึงบอกว่าคนที่โลภโมโทสันน่ะจะโลภโมโทสันไปทำอะไรกันผมถามจริง อีกไม่นานพวกคุณก็ต้อง ไม่ไม่รอดหรอกยังไงก็ไม่รอดตายไปหมดนะครับผมไม่มีใครเหลือรอดหรอกครับผม มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตาย มีเกิดมีดับครับผม ไม่มีใครจะยิ่งใหญ่เสมอไป ไม่มีใครเก่งเสมอไปไม่มีใครดีเสมอไป ครับผม ไอ้ที่ แต่ที่สมควรทำที่สุดก็คือความดี ความดีนี่คือตายไปแล้วทุกคนก็ได้แน่นอน อย่างน้อยก็มีความดีติดตัวคนก็กล่าวขานว่าเอออย่างน้อยไอ้คนนี้มันดีเว้ยไอ้นี่มันดีเว้ยอย่างน้อยก็น่าจะน่าจะดีนะ คิดว่าจะโอเคนะครับผมวันนี้ก็ดูนะครับนี่ครับเรือขายของครับผมเรือขายของ อันนี้เรือขายของเนาะ อ๋อเรือขายของเลยนะโอ้กลางแม่น้ำเสียงมาบู๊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 มาแล้วครับผม นี่ครับผมมานั่งอยู่ที่วัดก็มีความสุขครับผมสงบร่มเย็นดีครับผมแบบรับธรรมชาติครับผม ผมก็ไม่ค่อยได้เจอมาอย่างนี้มานานละทำแต่งานแต่งานแต่งานชีวิต มานั่งชมธรรมชาติมั่งมาผ่อนคลายมั่งก็ได้รู้ว่าเออ จ้านะโอ้โหก๋วยเตี๋ยวเรือครับผมก๋วยเตี๋ยวเรือเรือจริงๆครับก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆครับก็เรือจริงๆครับผม ไม่ใช่มีแต่ก๋วยเตี๋ยวนะ เตี๋ยวเรือเรือจริงๆครับผม <laughs> เออสุดยอดที่จริงอยากกินนะแต่ไม่รู้จะกินยังไงเขาไม่กลับมาหาผมผมก็คงไม่ได้กินนะครับเขาอยู่กลางน้ำครับผม <laughs> ผมจะเรียกยังไง <laughs> ก็ไม่เคยอยู่แถวนี้ด้วยคนถ้าคนบ้านเกิดเมืองนอนแถวนี้เขาอาจจะรู้วิธีการเรียกว่าจะมากินได้อย่างไรมั้งแต่ผมก็คงจะ คงจะนั่งมองอย่างเดียวครับผมอยากนะครับอยากกินนะครับผมแต่ไม่มีปัญญาครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็มาเล่ากันคุยกันแค่นี้แหละครับผม ใครชอบใจก็ฟังกันไปคุยกันไปนะครับผมมีอะไรก็คุยกันไประบายกันไปนะครับผมสนุกสนานคนเราอย่าไปคิดอะไรมากมายอย่าไปเครียด ปลงปล่อยวางซะบ้างทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองครับผมไม่มีอะไรที่แน่นอน และไม่มีอะไรที่ไม่แน่นอน ครับผม สิ่งที่แน่นอนคือสิ่งที่ไม่แน่นอนสิ่งที่แน่นอนคือสิ่งที่ไม่แน่นอนสิ่งที่ไม่แน่นอนคือสิ่งที่แน่นอนครับผม สวัสดีครับผม